เพราะทำน้ำพริกไงปุ๊บเราก็เดินไปเลยบังมีกระหล่ำปีครึ่งหัวเปล่าขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมาแล้วด้วย
ตัวนี้คือแบบขึ้นแล้วขึ้นแล้วมีกระหล่ำปีครึ่งหัวป่ะ
อ่าฮะ อืม
เฮ้ยไม่มีเลยหนูหมดแล้วเราก็เห็นเขาใส่แว่นนะใส่ Ray-Ban มึงเท่ใส่ Ray-Ban แบบนั่งนะหลังตู้นะดูทีวีนะไอทีวีแบบ
โอ้โห
pop-up อ่ะที่จอพับได้นะแหมนั่งดูแหมเท่เหลือเกิน
อืม
เราหาเหตุเลยเฮ้ยบังขอยืมแว่นหน่อยดิ
อืมเอาแล้ว
ขอยืมแว่นหน่อย
อืม
บอกเฮ้ยหนูให้ไม่ได้หรอกเอาไปทำไรบอกเอาไปกระทืบให้แตกพูดแบบนี้เลยบอกเฮ้ยหนูไม่พูดแบบนี้แล้วทำไมอ่ะเราก็บอกว่าเดี๋ยวมา
อ่า อืม
รออยู่นี่นะเราก็เดินไปเดินไปเราก็เล่นไปเรื่อยเล่นกับคนแก่คนอะไรที่เรารู้จักเออเล่นไปตลอดทางก็เดินไปไปหาพี่หน่องบอกพี่เคี้ยวอยู่ไหนเฮ้ยบอกหนูจะทำอะไรเราก็ใส่ผ้าใบเลยแต่งตัวเลยนะชุดย้ายแดนเลยนะ
อืม อ่า
แต่งหล่อนะผูกผ้าใบเลยเสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ย
อ่าผ้าใบ เสื้อยืดกางเกงยีนอ่าอืม
อ่าผ้าเช็ดหน้า
อืม
เราก็ผูกเลยแน่นเลยผมพี่พี่หน่องเคี้ยวอยู่ไหนเฮ้ยหนูจะไปไหนบอกเปล่าผมถามดูอ๋ออยู่ในบล็อกเข้าไปดูในบล็อกเดี๋ยวเราเข้าไปบล็อกหูลื้อแม่งหมดเลยไม่มีแล้วบอกอยู่ในบล็อกมันตรงไหน
อืม เออ